สมัยก่อนที่ท้ายหมู่บ้านโบราณ มีเรือนไทยไม้สักหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมบึงใหญ่ ชาวบ้านเรียกว่า เรือนแม่พะงา เพราะเป็นเรือนของหญิงสาวรูปงาม ผู้ขึ้นชื่อเรื่องทอผ้าไทย จนงดงามที่สุดในละแวก วันหนึ่ง แม่พะงาถูกกล่าวหาว่าใช้ไสดำทำผ้า ทำให้ชายหนุ่มแถวหมู่บ้านที่หลงนางทีละคนคนป่วยตาย ชาวบ้านกลัวกันหนัก จึงบุกมาที่เรือน พอไปถึงกลับพบแค่ผืนผ้าไหมไทยสีเลือดสดพาดอยู่บนคานบ้าน แต่ไม่เจอตัวนาง หลังจากนั้นทุกคืนเดือนดับ คนเรือที่หาปลาในบึง มักได้ยินเสียงกระตุกฟืมทอผ้า ดังแผ่วๆลอยออกมาจากเรือนร้าง ทั้งที่ในเรือนไม่มีใคร บางคนเห็นร่างผู้หญิงผมยาวรุงรัง นุ่งซิ่นไหมโบราณสีแดงเข้ม เดินช้าๆ ลากเท้าไปตามระเบียงบ้าน หน้าตาเหมือนผีที่ถูกบิดจนผิดรูป แต่ยังคงมีเครื่องประดับผ้าไทยอยู่ครบ เล่ากันว่านางตายเพราะความอาฆาตของคนทั้งหมู่บ้าน วิญญาณติดอยู่กับผ้าทอผืนสุดท้ายที่นางทำก่อนจะหายตัวไป คืนหนึ่ง วัยรุ่นผ่านไปแถวบึง เห็นแสงตะเกียงส้มๆส่องออกมาจากในเรือน ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนานหลายสิบปี เขาเผลอยื่นหน้าไปส่องดู ก็เห็นแม่พะงานั่งทอผ้า แขนยาวผิดธรรมชาติ ผิวซีดเหมือนศพในน้ำ พอนางเงยหน้า ใบหน้าที่เหมือนถูกเผาครึ่งหนึ่ง ก็จ้องตรงมาที่เขา ตาขาวล้วน ไม่มีนัยน์ตา วัยรุ่นคนนั้นวิ่งล้มลุกคลุกคลานกลับมาบ้าน เช้ารุ่งขึ้น ชาวบ้านไปดูเรือนนั้น ก็เห็นเพียงผ้าทอผืนยาวลากอยู่ถึงหน้าบันได เหมือนมีใครตั้งใจจะให้มันไหลมาตามหาเขา ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเตือนกันว่า อย่าใกล้เรือนแม่พะงาในคืนเดือนดับ เพราะถ้าได้ยินเสียงฟืมทอผ้าดัง แกรก แกรก แปลว่าผ้าผืนแดงของนางกำลังตามหาเจ้าของดวงตาคู่ใหม่ เพื่อทอผืนต่อไปให้สมบูรณ์